ในเมื่อตั้งใจ ในเมื่อตั้งใจเอารถ รถบัสเมื่อในเมื่อตั้งใจเอารถมาก็ต้องยอมรับที่จะเติมน้ำมันได้นะครับ
ฮอดปีหน้าบ่นี่ งบประมาณ ถึงปีหน้าไหม คำว่าตายแปลว่าดีใจค่ะ อย่าตายนะ ขนาดยังไม่ตายยังน่ากลัวขนาดนี้ ผู้เขาหยาดอยู่ดิ
ครับเอ่อ เมื่อเรื่องพักแรม เมื่อนี้เราจะไปพักที่บ้านหนองแคน อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว ครับมองวัดที่เขาไปเล่นที่มันไม่รีสอร์ทอยู่ข้างๆ นะครับกันผู้ใดอยากนอนรีสอร์ทก็โทรไปจองเอา และวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบ นะครับที่หัวหน้าว่าสิพาไปเที่ยวทะเล อันนั้นไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ เพิ่นตัวนะครับมุเจ้าเคยเห็นหัวหน้าไปพักแรมน้ำจากเทียบ่ บ่ครับ ไม่ฉะนั้นวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบเราจะพักที่กบินบุรี ครัวขุนแผนครับ น้องมันก็ไปได้ ครับว่าว่าหัวหน้าว่าสิพาไปเที่ยวทะเลน่ะคือเพิ่นเป็นแค่รางวัลปลอบใจนะครับ รางวัลหลักๆก็คือนอนอยู่วัดคือเรานะครับ เพราะว่าหัวหน้าหัวหน้าเพิ่นบ่ไปพักแรมน้ำจากเทีย แต่วันนี้แน่นอนชัวร์ๆอยู่แล้ว เอ่อ สำหรับคนที่ได้เงินแล้วนะครับคนละสองร้อยสองร้อยอย่าเพิ่งเอาไปใช้อะไรอย่างอื่น นะครับเพราะไม่ยังพูดปู่พาถ่ายอยู่ข้างรถบัส มันก็ถ่ายอยู่ ได้หลายตายอยู่ที่เงินสองร้อย บางคนได้เงินสองร้อยไปแล้วดีใจนะครับอย่าเพิ่งดีใจ บางครั้งเขาอาจจะเรียกเก็บคืนก็ได้นะครับเป็นการแจกเงินเราได้เฉยๆนะครับ เพราะเพราะว่าเพราะว่า ตอนนี้มีคนถ่ายคลิปนะครับขันเขาถ่ายคลิปพอด่าเขาขึ้นเดียวเรียกเก็บคืน นะครับ
มามาเบิดพอดีแม่คอยแท้
โอ้ยเมื่อย
สาวหน่อยเขาแจกคนละสี่ร้อยผู้นี้
อันนั้นสาวน้อย สาวเล็ก
เอาอีตาบอดสูง เย้เย้เย้พ่อพ่อ เย้ พ่อดิ
อ่ะก็ได้เงินสองร้อยนะเบลเบล เงินสองร้อยไปซื้อกินไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่
อีฮา กูถามมึงแน่ อ้วนพี่ไม่ว่าหรอกมึงไล่ด่างแม่มันจะสีชมพู ไล่ด่างมันต้องเป็นเงาสีน้ำตาลสีหนูหนูจะมาไล่สีชมพูได้ยังไง อันเนี้ย น่าสน
อันเงินให้ไปซื้อกินเด้อไม่ได้ไปเสี่ยงโชคเด้อ
ไปซื้อมาหินอ่อนมาสู่
มาหมานจะลอตเตอรี่บัตร
เอาเก็บ น้อยกว่าแล้วนี่ผู้จัดการสาวหน่อยไง คอยถามเจ้าเนี้ยเจ้าเย็บชุดจังไหน เจ้าเย็บชุดหมอลำจังไหน สองชุดมันคือแล้วแล้วแท้ มันไม่ใช่หนูซักอีน้ำหนึ่งกับอีนิ้วเย็บชุดเดียวมันคือนั่นแล้วแท้ เจ้าเย็บจังไหนเป็นเจ้าแล้วแล้วแท้
อะไรล่ะลูกนอนแล้วไม่ใช่เหรอ เดินไป มีส่วนรวม
เอาตัว มันคือซุ่มมันคือซุ่มมาน้ำมันซิกซามาอุ่น
บูลลี่ลูกน้อง
เย็บแม่เขาไปเร็วเป็นเอ็กต้าน่ะนะเขาท่วง
เมื่อนี่เย็บเด้อเมื่อบางว่างนั่น เออน่ะเย็บ
อีบาทน้ำแค่นี่คือกันนี่
มีตัดบ่พ่อไปอยุรถไอ้ธนาโดดเอาให้ เอียงอีกล่ะ อันนี้มันเสียงก่อนดิ
อียังก่อนอี
นี่ติกระดกวัน
อะไรอีนี่ละ
แต่ยินตะสือ กระดกวันทำไมไม่ขึ้นหมดวะ มีแต่พูดเดียว
อุ้ยมาหัวพูดอะไรอีนี่ โอ้ยใหญ่
มากับใครมาคนเดียวเหรอ อ่าตุ้มอยู่ทางเวทีเอาบ่น้องเงินน่ะเนาะ
ผู้ใดนี่ ไม่เคยเห็นไหนเนี่ย อ้าว
หลานไอออน วางได้ดิ มากับปู มากับปู
ไม่เห็นหยังนี่ ยกลัง ยกลังไผ่ ไอ้ทัด ซัพพอร์ตละน้อยถัดเราคือปล่อยตัวปล่อยใจให้อีเดี่ยวคักแท้ ประเด็นแถบไปมีหลานมีอย่างไม่ยองร่างยองหยางเนาะ กำลังใจกำลังใจ
จูงไปเองก็ได้ดอก
เปียครับเนาะ
แล้วมันอยากอายอีหยังผู้ใดแต่ว่าเจ้าอยู่นี่
อ่ารถบัสคันใหม่มาแล้วนะครับ
ไม่มีคนเบิ่งเจ้าจะเม็ดนี่เอาเงินมาให้
รถบัสคันใหม่มาแล้วนะครับไป
อีฮาเนี่ยมามาหลายรอบแต่ตัว
โอ้ยหนูเพิ่งมา
ร้อยยอยใครใครรถใครรถคิว
ไปเอาของขึ้นรถเด้อนะครับผู้ใดที่มารถบัสเมื่อวานเนี่ยนะครับคันสุดท้าย
มาอีกแล้วรอบหนึ่ง
ก็เพราะเราไปอยากมากอะ
มามามาไปกันหนู
จะเอาเราติแม่ จะเอาไปนี่
เงินนะเป็นของพี่แต่ว่าเงินหนูอยู่ที่อ้อมนะจะไป
หาง หางหางตาทีนั่น
พอ
ถ้าเอายุบ
ไม่ลูกหนู ลูกหนูหน้าตาบ่แม่นสิ
โอ้ย ไม่เยเอกก็ไม่ยิงพี่ไอ้เสกันหนึ่งกวนหนีแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวใครเอาเงินแล้วอย่ามาเข้าแถวอีกนะถ้าจับได้นะฝ่ามือใส่กกหูนะ
บ่เคยได้
ภาษาไม่ยิ่งซื้อกตีคือเอาก็เด้อ
หนูบ่เคยได้แม่หนูบ่เคยได้ หนูก็เลยปวดราจะมันแน่สบายสบายสบาย
แจกเท่านั้นแหละโอ๊ย จะเป็นเว่าดู
เอามาทำไม หนีแม่ ลูกบักข้าดิ หนี
เอาไอ้มันไปยังบักนึงตื่นกันมามันจะยากอีก
มึงนึกตื่นจากเดิมเมื่อนั้นฉันแจกเงิน มันแลนไปเอาน้องมันผู้เดิมมันเอาเงินน้ำฉันน่ะ
เอาไปมันตายแล้วพอพ่อบ้าน
มันใส่แล้วปะพ่อ น้องชายก็เลยปวดเราจะมาแน่สบายสบายสบาย
อ้าวอีห่าเนี่ยอะไร มึงเป็นยังล่ะ
ไม่รู้สาวแม่บุญจีปวดเราจะมาแน่สบายสบายสบาย
โอ้อีห่าเมื่อยเนาะ ว่าเมียนะมึงแท้ อีโมมปีนะมูมาอีนี่ ว้ายล่าจะไหน เอาอย่าปวดเราจะมาแนบ เอาอาจารย์ปังจะเอาเราก็เป็นบ่
โอ้ยเฝ้าแจกเฝ้าแล้วก็จะเฝ้าดูไหล
เจ็บปากเจ้าบาทเนี่ย
อืม
ปวดเราจะมาแดนบ้างครับ
เอาว่าสันเบิง
ขอเปิดโต
โอ้โห
พระเอกหนุ่มดนธนดลกับผลงานซิงเกิลแรกชีวิต ยันหมูยันหมา
ผู้ใดผู้ใดเว่าดิ
เอกวิทยาศักดิ์
บ่ได้ยินบอกไหม
ขอเปิดตัวพระเอกนนทนดลกับซิงเกิลแรกในชีวิตของเขาย่านหมูย่านหมา
รู้ตัวสะบัวันเมาผิด
แต่ว่าย่านแม่มันจะไม่ย่านหลายแนวแต่เลย หลวงขโมย
ขอบคุณผู้ร่วมสนับสนุนในการเดินทางในครั้งนี้ยะมัตเตอร์ดีไซน์ กบต่อ
คนน่ะพวกนี้คนน่ะลูกคันให้เนาะ
อีห้านี่ แต่ละก็ว่าขึ้นน้ำมูยี่เป็ดมึงเป็นหยังมึงจะมาขึ้น มึงกินยาแล้วมึงนอกเลย จะเป็นมึงคืออายมึงขังเนาะ โอ้ยบอกว่าสมือดอกตะวันออกคู่มือ อืม
ขอบคุณผู้ร่วมสนับสนุนในการเดินทางในครั้งนี้ยะมัตเตอร์ดีไซน์กบตาสองพันแปดปุ๋ยตาลูกอรุณหมดบ้านอะไรเอาเบิร์ดเลย
นี่ผู้ยังงานดีนี่คอตวม คอตวม นี่ดูตัวอย่างนี่แม่หวานี่ มันจะเดือกจะดื่นอะไรเขาก็ไม่หลับไม่นอน แล้วพวกรอนน่ะ ไม่รู้หน้าที่ตัวเองไปหาหลับหานอนให้หัวหน้าไปตามลากคอขึ้นมา นอนกกผัวอยู่
โดยเฉพาะอีโม
ไม่ดีเลยนะ แม่หมาไม่มีผัวเขาไปโกกนี่เห็นไหม เขาทำอยู่กับลูกเขาสองคนน่ะ โอ้ยเนาะคือ อย่าให้ระเบ้า
เอาต่อ
โอ้ย
ลูกเยี่ย
ไอ้สามร้อยแล้วมีลูกสาวอีก เห็นไหมคนเขาดีเราก็ยอดากลมไง คนไม่ดีเราก็ให้ปกติ
ช่างแต่งหน้าล่ะ
ช่างช่างแต่งหน้าเดี๋ยวยายลูกกูลองลงพื้นเองนะ ขอร้อง
มันสิเก่งยังไงครับแม่เอง
ฮะ
ถ้าจะปีหน้าพ่อมามันก็เฮ็ดได้ตัว
ว่าเออโอเคเอาโอเคเป็นการสอนไปด้วยในตัว
เย้า
ยังเกียงในอีปอบ ว่าได้ดอกดีกระไรเป้าข้างไหนแม่ไฟสวัสดีครับ อย่าบายคะแนนว่ามันเป็นพุทธรูป รถหุ่นนะเด้อมันเมีย มันเมียอยู่ตัวเจ้าของเองอ่ะล่ะ เอา